สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึง 4 ราศีที่ต้องเตรียมตัวรับแรงเหวี่ยงจากตัวพระราหูค่ะ จะเป็น 4 ราศีที่จะได้รับอิทธิพลนะคะเต็มๆเลยเมื่อพระราหูโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ ซึ่งเราได้จัดอันดับนะคะของความรุนแรงเมื่อพระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีน โดยอันดับที่ 1 ที่จะได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงแบบ 100% นั่นก็คือชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนค่ะ ลำดับที่ 2 ได้แก่ราศีกันหรือลัคนาราศีกัน ลำดับที่ 3 ราศีธนูหรือลัคนาราศีธนู ลำดับที่ 4 ก็คือราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนค่ะ ถือว่า 4 ราศีนี้อิทธิพลของพระราหูจะส่งกระแสส่งอิทธิพลไปให้กับการเปลี่ยนแปลงในเรือนชะตาของตัวท่าน นับจากวันที่พระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนค่ะ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆ ราศีในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเหตุการณ์สถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างที่จะเกิดขึ้น บางราศีในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวธุรกิจการงาน บางท่านก็อาจจะโยกย้ายตัวเองนะคะ ย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนา บางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลง นี่ก็คือผลของแรงกระเพื่อม ก่อนที่พระราหูจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีก็จะให้ผลเรียกความรุนแรงจะเกิดขึ้น อันดับหนึ่งของชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนเนี่ยถือว่าได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงเมื่อพระราหูโคจรเข้ามาสถิตในเรือนชะตาของตัวท่านแบบ 100% นะคะ เมื่อพระราหูโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยนะคะ แล้วท่านเองมีดาวซึ่งเป็นคู่ศัตรูนะคะกับตัวพระราหู ก็ยิ่งส่งผลเสียให้กับเรือนชะตาของตัวท่าน บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของคดีความฟ้องร้อง เรื่องราวแห่งการเสียทรัพย์ การประกอบธุรกิจการลงทุนในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ ก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีค่ะ การแสวงหาลาภผลหรือสิ่งที่เจ้าชะตาหมายมั่นปั้นมือว่าอันนี้แหละก็คือจะเป็นช่องทางหรือโอกาสที่จะทำเงินให้กับตัวเรา บางครั้งสถานการณ์มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ก็ได้นะคะ อิทธิพลของตัวพระราหูซึ่งเดิมเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ วินาศหมายถึงความสูญสิ้น ความสูญเสีย เหตุฉับพลันกระทันหัน สิ่งที่เราไม่คาดคิด คดีความฟ้องร้อง หรือ การทำอะไรที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะคะ จะเข้ามามีอิทธิพลกับดวงชะตาของตัวท่าน ประกอบกับในช่วงระยะเวลานี้ดาวประจำตัวเราไปอยู่ในมุมของตัวการเงิน นั่นหมายถึงการแสวงหาลาภผลที่เจ้าชะตา คิดนะคะหรืออยากจะลงทุนอยากประกอบธุรกิจนะคะอะไรต่างๆที่เราคิดว่ามันอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ในช่วงนี้ต้องบอกว่าพระราหูเองก็ไม่ได้ให้อะไรกับชาวราศีมีนแบบง่ายๆนะคะบางท่านนะคะ ที่ทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะประสบความเขาเรียกว่าเรื่องราวของความวุ่นวายถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอันนี้อันตรายกับตัวท่านละ ใครที่ประกอบธุรกิจหรือสวมบัญชีหรือเป็นหน้าม้านะคะให้กับ บริษัทหรือ กระแสการเงินที่อยู่ในนอกระบบเงินจากเขาเรียกว่าธุรกิจสีเทาเงินจากที่ไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนเพราะสิ่งที่คุณทำไว้เนี่ยบางครั้งคุณอาจจะต้องถูกเช็คบิลหรือคุณอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองนะคะคือตอนนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะที่ทำธุรกิจกับคนต่างชาติเป็นธุรกิจที่เรียกว่าอาจจะเป็นตัวกลางหรือตัวแทนหรือทางผ่านของเงินที่อาจจะไม่ค่อยถูกกฎหมายสักเท่าไหร่นะคะอาจจะ มีเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วกัน หรือบางท่านก็สิ่งที่ทำไปมันจะกลายเป็นเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหายถ้าถูกตรวจสอบหรือนะถูกอายัดบัญชีหรือถูกดำเนินคดีซึ่งมีโอกาสที่จะถูกเรื่องราวของคดีความฟ้องร้องเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีๆนะคะคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้รับหรือคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะเสียหายไปหรือเปล่า ลำดับที่2ที่จะได้รับแรงเหวี่ยงของตัวพระราหูก็คือชาวราศีกันค่ะ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมโดยประมาณนะคะ สำหรับชาวราศีกันพระราหูโคจรเข้ามาอยู่ในราศีมีนเป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ซึ่งพระราหูอยู่ในตำแหน่งของการเล็งลัคนาราศีของตัวท่านนั่นหมายความว่าถ้าในราศีกันมีดาวอะไรเป็นดาวคู่ศัตรูกับตัวพระราหูเนี่ยนะคะเมื่อพระราหูโคจรเข้ามาเล็งกับดาวคู่ศัตรูจะทำให้เกิดเรื่องราวของตัวอุปสรรคแล้วก็ปัญหาซึ่งส่งผลกับดวงชะตาของตัวท่านได้โดยตรง ก็ถือว่าชาวราศีกันก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงแบบ 100% นะคะ พระราหูเนี่ยเดิมเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นอรินะคะอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขันโรคภัยไข้เจ็บ หรือสิ่งที่จะเข้ามาสร้างความเดือดร้อนความเสียหายให้กับเจ้าชะตา เมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในลักษณะของการเล็งลัคนาราศีของตัวท่าน ย่อมให้ผลแบบ 100% กับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่พระราหูโคจรสถิตอยู่ในราศีมีนแบบนี้ ชาวราศีกันและลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดคำจา การสื่อสารกับคู่ครองคนรักของตัวท่าน บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเลิกรานะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในมุมของความรัก คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนมีคู่คนมีเจ้าของ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้างนะคะ หรือคนที่มีพันธะผูกพัน อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา คนที่มาจากแดนไกล หรือคนที่มีตำหนินะคะ มีเข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ราหูเล็งลัคนาหรือเล็งราศีของตัวท่าน คู่ครองหรือคนรักของตัวท่านที่เข้ามาพัวพันกับเราก็มักที่จะไม่เขาเรียกว่าช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรกับตัวเรานะคะ นั่นหมายถึงว่าคนที่เข้ามาก็มักจะมาพร้อมอุปสรรคมาพร้อมกับปัญหามาพร้อมกับเรื่องราวของความวุ่นวายทำให้เจ้าชะตาเองก็ต้องเขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดนะบางครั้งเราอาจจะต้องเข้าไปดูแล support เขาในเรื่องราวของความเป็นอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นคนโสดต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้กำลังจะคิดคบค้าสมาคมกับใคร เช็คประวัติเขาให้ดีๆว่าเขา มีอะไรติดตัวมาบ้าง หรือมีพันธะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรมีหนี้สินอะไรมาบ้างหรือเปล่า เพราะไม่งั้นคุณจะเจอแบบแจ็คพอตก็คือเจอคนที่มี บางสิ่งบางอย่าง มีภาระมีหนี้สินเข้ามาพัวพัน สำหรับชาวราศีกันลัคนากันที่ประกอบธุรกิจในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาแน่นอนคุณปฏิเสธในเรื่องราวของตัวปัญหาไม่ได้ เพราะในช่วงระยะเวลานี้ หุ้นส่วนของเราเนี่ยแหละมักจะเป็นอุปสรรคตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราเกิดความวุ่นวายในกรณีที่คุณทำงานเป็นหุ้นส่วนนะคุณจะเจอหุ้นส่วนที่ไม่ดี คนที่จะคอยมาเอาเปรียบนะคะ เอาผลประโยชน์ เอาราบผลของตัวเรานะ อาจจะเป็นคนที่มีหัวขี้โกงนะคะ เป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบายตามลักษณะของตัวพระราหู คิดหวังผลประโยชน์นะ ซึ่งมันไม่ได้ให้ผลดีกับตัวเรา เพราะฉะนั้นกันนะ ชาวราศีกันช่วงนี้ถ้าทำธุรกิจนะ อยากจะลงทุนอยากทำอะไรให้ทำด้วยตัวเองนะ อย่าไปมีหุ้นส่วน เพราะช่วงนี้หุ้นส่วนของคุณเนี่ยไม่ได้เกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวคุณ เขาจะมาพร้อมภาระ เขาจะมาพร้อมอุปสรรค และเขาก็จะกลายเป็นศัตรูที่คอยจ้องนะ ทำร้ายบางคนก็อาจจะถูกโกง ถูกหลอก ถูกหักหลังจากกลุ่มคนเหล่านี้ ลำดับที่นะ3ที่จะได้รับผลของการโคจรของพระราหูก็คือชาวราศีธนูนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมโดยประมาณนะคะ อันเนี้ยพระราหูโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของความเป็นภพพันธุนะพันธุซึ่งหมายถึงครอบครัว บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยนะทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ที่เจ้าชะตาพึงจะมีหรือพึงจะได้รับ จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง พระราหูเดิมเป็นเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึง เพื่อนสนิทพี่น้องวงสังคม ในช่วงระยะเวลานี้ พระราหูเองก็ยังให้นิยามความหมายในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันอาจจะให้ผลเสียมากกว่าผลดี บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภจากความสูญเสียความเสียหาย ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เสียญาติผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการคดีความฟ้องร้องนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมรดกที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ภายในครอบครัว ถ้าเป็นคดีความฟ้องร้องมันจะเกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์ครอบครัวของตัวท่านพี่ฟ้องน้องน้องฟ้องพี่นะคะหรือลูกฟ้องแม่แม่ฟ้องพ่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวในเรื่องราวของคดีความ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นชะตาดวงเดิมของชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูเนี่ยมีดาวอะไรเป็นดาวตั้งรับเมื่อราหูโคจรเข้ามา อย่างยกตัวอย่างถ้ามีดาวพุธโคจรอยู่ ในราศีมีนนะคะ ดาวพุธเดิมนะโคจรอยู่ในราศีมีนอันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีคดีความฟ้องร้องนะคะ จะมีเรื่องราวของตัวปากเสียง จริงๆราหูเนี่ยโคจรเข้าไปเจอกับดาวอะไรมักจะให้ผลเสียมากกว่าผลดี ยกเว้นกับดาวเสาร์ซึ่ง อาจจะให้ผลดีแต่ก็ดีไม่มากเพราะราหูไม่ค่อยให้อะไรใครง่ายๆนะคะเป็นเทพแห่งความมัวเมาลุ่มหลงนะชอบการสรรเสริญชอบการชื่นชมชอบการ กล่าวถึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังเรื่องราวของคดีความฟ้องร้องภายในครอบครัว และยังเกี่ยวกับบริวารลูกน้องของตัวเราการขับขี่ยวดยานพาหนะการเซ็นค้ำประกันการใครที่อาจจะออกรถนะ ให้กับบริวารลูกหลานมันจะกลายเป็นภาระผูกพันบริวารอาจจะส่งไม่ไหวบริวารอาจจะขับไปเฉี่ยวชน หรือเกิดอุปสรรคนะ ทำให้เจ้าชะตามีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ทำให้เราเองต้องเรียกมีเรื่องราวที่ต้องไปเป็นภาระผูกพันอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะคะในการ ซื้อยวดยานพาหนะหรือการดูแลบริวารแต่ก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่พระราหูจะโคจรเข้ามาให้ผลของการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ ลำดับสุดท้ายคือราศีมิถุนค่ะถือว่าเป็นราศีที่4ที่ได้รับผลของพระราหูนะคะแต่ว่าผลของตัวพระราหูเองก็อาจจะไม่ได้ให้ผลของความรุนแรงนะคะไม่ได้ให้เสียหายมาก เพราะราศีมิถุนเนี่ยได้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านช่วงเวลาที่ราหูโคจรเข้ามาทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่านมาแล้วซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เมื่อพระราหูโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาใดแล้วโคจรออกมาเขาก็จะไม่ค่อยให้ผลในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง มากมายสักเท่าไหร่เพราะถือว่าให้ผลมาแล้ว โดนมาแล้วนะคะอย่างราศีมิถุนเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมโดยประมาณนะคะ พระราหูโคจรเข้าไปในราศีมีนเนี่ยมันเป็นเรือนของการงานของเจ้าชะตา การงานก็หมายถึงการเรียนการศึกษาการประกอบสัมมาอาชีพนะพฤติกรรมของตัวเราการทำงานของตัวเรานะคะ แล้วพระราหูเดิมเนี่ยเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะสุภะหมายถึงโอกาสนะความสำเร็จเกณฑ์การเดินทางไกลโชคใหญ่การต่างประเทศในช่วงระยะเวลานี้จะมีเกิดขึ้น เป็นช่วงที่เจ้าชะตานะถ้าท่านเองทำงานนะคะอาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายนะคะอาจจะไปศึกษาดูงานนะคะหรืออาจจะไปต่างถิ่นต่างที่ อาจจะไปทำงานต่างแดนก็ได้บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านก็อาจจะมีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่อาจจะขยับเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เมื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบก็เพิ่มมากขึ้นทำให้เจ้าชะตาเองก็เป็นที่คาดหวังนะในมุมของความสำเร็จในมุมของตัวผลงานนะคะในมุมของ การทำธุรกิจเนี่ยเชื่อว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะคะอาจจะมีงานที่ใหญ่ๆมีโปรเจกต์บางคนก็อาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือจากหัวหน้างานก็อาจจะได้ขึ้นมาเป็นลำดับที่สูงขึ้นนะแต่สิ่งเหล่านี้มันมาพร้อมความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจมอบหมายแล้วก็เป็นภาระผูกพันให้กับตัวเรา ในมุมของตัวการเรียนการศึกษาในช่วงระยะเวลานี้ใครจะสอบชิงทุนสอบไปแข่งขันหรือจะย้ายสถานที่เรียนไปเรียนต่าง ถิ่นต่างที่ต่างชาติหรือต่างแดนในเนี้ยจะมีเกิดขึ้น แล้วมันก็มีทั้งให้ผลดีเพราะว่าเป็นการเจริญเติบโตบางท่านก็อาจจะต้องเรียกว่าไปได้ดีในต่างแดนคือต้องไปตกระกำลำบากต้องไปแบบข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะต้องไปในที่ไกลๆไกลจากที่อยู่ไกลจากที่อาศัยแล้วไปเจริญเติบโตในที่ที่นั้นนะคะอันนี้จะมีเกิดขึ้นถือว่ามิถุนเองไม่ได้รับผลเสียอะไรมากมายเพราะว่าผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้น4ราศีนี้นะคะที่เรามาทำคลิปเจาะให้เนี่ยไม่อยากให้ทุกท่านเกิดความวิตกกังวลหรือกลัวกับพระราหูนะคะมันมีสถานการณ์มันมีเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราก็สามารถที่จะรับมือกับการโคจรย้ายของตัวพระราหูได้เป็นคลิปที่ อยากที่จะมาบอกเล่าให้4ราศีนี้ มีสติในการใช้ชีวิตในการประกอบธุรกิจนะคะหรือการดำรงชีพการมีสติมันทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ4ราศีที่จะเตรียมตัวรับมือกับตัวพระราหูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ